ปากดีระวังมีสี
สวัสดีครับผมนายสุกวิณแก้วพิกุลนะครับชื่อเล่นชื่ออาร์มนะครับครับในเรื่องนะครับผมก็เป็นริวนะครับก็ต้องเข้ากับพวกพี่ๆนะครับว่าจะเป็นพี่นิกกี้นะครับพลอยนะครับแล้วก็หม่อมถนัดแดกเจ๊น้ำนะครับแล้วก็จะมีคนฮาๆอีกหลายคนเลยนะครับบางครั้งนะครับรู้สึกว่าเขาเล่นแบบ comedy บางทีไม่ได้อยู่ในบทนะครับเขาเล่นออกมาจริงๆเลยนะครับ จนทำให้เราบางทีเฮ้ยต้องขอคำแนะนำจากพี่ๆครับ
ฉากที่พี่อาร์มประทับใจ
ครับผม ฉากบู๊ครับผมแน่ยังก็เป็นการแบบให้พี่พี่ออสวางคิวบู๊ให้แล้วก็พี่ๆทีมงานนะครับก็เป็นการต่อยเตะแล้วก็มีสลิงด้วย ยังไงนะครับขอฝากภาพยนตร์เรื่องหร่อยจังจ้าวด้วยนะครับเป็นภาพยนตร์ของผมนะครับเรื่องแรกนะครับในเรื่องนะครับก็รับบทเป็นริวนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเราขนกองนะครับไปถ่ายถึงเชียงใหม่นะครับเรื่องบรรยากาศเรื่องวิวนะครับรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับยังไงอย่าลืมนะครับติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องหร่อยจังจ้าวด้วยนะครับ